แจกพิกัดจุดนัดพบใหม่ของสายบุฟเฟ่ต์นานาชาติที่โมโม่คาเฟ่
รส
ชาติจะเป็นยังไงไปลองชิมกันผัดมันกุ้งสูตรเด็ดหอมกลิ่นคั่วกระทะกุ้งแม่น้ำตัวโตเนื้อหวานเด้งเสิร์ฟพร้อมไข่ต้มจากไก่ไม่ขังกรงถูกใจแน่นอนซอยปูนิ่ม
ข้าว ข้าว
signature สุดพิเศษน้ำซุปเข้มข้นเนื้อปูแน่นๆเส้นนุ่มกรอบพร้อมปูนิ่มทั้งตัวให้โคตรดีลาบแซลมอนแซ่บจัดจ้านครบรสหอมสมุนไพรแซลมอนทอดสุกกำลังดีอร่อยสุด
ลาบ แซลมอน
แซลมอน en papillote แซลมอนอบสไตล์ฝรั่งเศสหอมสมุนไพรอิตาเลียนเสิร์ฟพร้อมผักรสชาติอูมามิเค็มนัว
แนะนำเลย
บาร์บีคิว pork chop สุดฟินเนื้อนุ่มซอสหอมเสิร์ฟพร้อมเครื่องเคียงสุดเทพต้องลองเฟตตูชิเน่ซอสเนื้อเข้มข้นหอมเครื่องเทศอิตาเลียนเส้นนุ่มเหนียวเข้ากันสุ
พาสต้า ครับ
ดๆมีสลัดเนื้อปูสดอะโวคาโดมะม่วงผักกรอบน้ำสลัดหอมๆสดชื่นสดชื่น
นิวยอร์ก
ชีสเค้กเนื้อนุ่มละลายในปากราดซอสบลูเบอร์รี่ทานกับเบอร์รี่สดๆฟินสุดๆแล้วรออะไรกด
รู้
save ไปแล้วไปลองกัน